อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ หรือ ห้าโมงเช้านะครับนี่บูบัวชมพูต้นนี้ เอ้ยไม่ใช่บัวชมพู สตาร์พิงค์ในกระถางหนึ่งปี๊บนี่ให้ดอกอย่างนี้ครับ นี่ฝนตกทุกวันนะ เมื่อคืนก็ฝนตก แต่ว่าลงไม่ได้ไม่ได้แบบหนักหน่วงอะไรก็ลงยาวๆเรื่อยๆปล่อยๆนะครับ ตอนนี้ครับ ตัวนี้สวยนี่ใครจะเอาเนี่ยต้นเดียวเจ็ดร้อยนะกระถางปี๊บนะ เดี๋ยวจะมองว่าทำไมขายแพงจากกระถางปี๊บมันใหญ่กว่ากระถางครึ่งปี๊บนี่กระถางครึ่งปี๊บอยู่ตรงนู้น เล็กกว่ากันเล็กกว่ากันไม้เล็กกว่ากันใหญ่เล็กกว่ากันประมาณข้างละสองนิ้วอะนะครับนี่ ต้นเดียวเจ็ดร้อยนะค่าส่งหกสิบนี่ต้นหนึ่งนี่ แดงดำตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ ไอตัวดอกหอมแหละแต่ อันนี้ไม่น่าจะไม่หอมเพราะว่ามันเป็นขาวๆโอ้ยคันจมูกอยู่ตรงนี้ฝุ่นเยอะครับ คันจมูกเนี่ยนี่ก็เจ็ดร้อยขอค่าส่งหกสิบนะครับนี่ก็ใหญ่ๆอันนี้มี อันนี้มีตัวนี้อะไรนะบัวชมพูแล้วก็ตัวนี้ นะครับนี่โคตรใหญ่นะครับนี่เจ็ดร้อยขอค่าส่งหกสิบนะอันนี้ใหญ่มากใหญ่มากนี่เป็นสีนี้เหลืองระฆังทองแต่ว่าโขดนี่ใหญ่ คือบางโตเลี้ยงไม่ได้ยกโขดโชว์อ่ะพอไม้พอไม่ได้ยกโขดโชว์มันใหญ่ไวนี่อันนี้ก็สวย เห็นไหมอันนี้ติดฝักด้วยนะสีนี้ สีนี้นี่ติดฝักด้วย นะครับใครจะเอานะครับนี่เจ็ดร้อยขอค่าส่งหกสิบอันนี้โคตรใหญ่อันนี้เป็นตอญี่ปุ่นนะ นี่ก็เป็นดอกตัวนี้คล้ายๆดอกลิลลี่เนี่ยใหญ่มากเนี่ยไม้พอมันไม่ยกโขดโชว์เท่าไหร่เนี่ยฝังสักเนี่ยครึ่งลำอย่างเงี้ย ไม้มันจะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องมานั่งเซ็ตตัวใหม่ไงรากมันเย็นนะครับรากมันเย็นโขดมันเย็นมันก็แบบโอ้โหใหญ่ไวนะครับใครจะเอาเนี่ย ไหนเนี่ย นี่ขายเหมาก็ได้นี่หนึ่ง สอง สาม อันนี้เอาไหมอันนี้ยังไม่ติดดอกเท่าไหร่ไม่เอาเนาะสี่ติดฝักด้วยนะ สี่ ห้านี่ใหญ่ๆเลยห้าต้นนี้ขอสองพัน ขอค่าส่งร้อยเดียวขายเท่าราคาไม้กระถางจานขายเหมาเลยอ่ะ ขายเท่ากันเลยแต่โขดใหญ่กว่านะใหญ่กว่ากระถางจานเพราะว่ากระถางจานนั่นคือมันมาขึ้นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้คือใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกนิดเดียวก็ไปขึ้นสองปี๊บละ อันนี้อีกชุดหนึ่งนี่ นี่ ใครๆเขาเรียกแดงอุดมทรัพย์ซ้อนสองอ่ะเนี่ยแต่ว่าข้างหลังมันเป็นขาวๆอย่างนี้ไง นะครับมันก็เป็นแดงอุดมทรัพย์ไม่ได้แล้วก็ตัวนี้ นี่สวยระฆังทองตัวนี้สวยนะครับนี่เป็นสองสีนะอันนี้ต้นหนึ่งเจ็ดร้อยค่าส่งหกสิบนี่ อันนี้ก็สวยนี่สองสีเหมือนกัน แดงตัวนี้ กับนี่ นะครับนี่โขดใหญ่มากแต่อันนี้กระถางปี๊บนะ กระถางปี๊บอ่ะ นี่เจ็ดร้อยค่าส่งหกสิบเจ็ดร้อยค่าส่งหกสิบ ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมแล้วก็อันนู้นอีกนี่นี่ก็สวยสวย สวยสวยมากนะเจ็ดร้อยค่าส่งหกสิบ อ่ะเอาม่วงดำไป นี่ม่วงดำนี่ใหญ่ นี่เกาลากแล้วด้วยม่วงดำนี่ใช้ได้เลยอันนี้สีเดียวนะ ม่วงดำ นะครับนี่ นะครับ สวยมาก โขดบลึ้มเลย นะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกันห้าต้นสองพันขอค่าส่งร้อยหนึ่งขายเท่าไม้กระถางจานเลยเดี๋ยววันเนี้ยมีไม้ก็วันเนี้ยไม่ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้มีไม้กระถางจาน ต้นใหญ่ๆเลยนะ ต้นที่จะไปขึ้นกระถางกระถางปี๊บแล้วหรือว่าใหญ่กว่านั้นไปขึ้นปี๊บเออไปขึ้นสองปี๊บเนี่ย บางโตจะถอนถอนให้เห็นรากให้เห็นอะไรเลยแล้วบางโตจะขายบางโตก็จะขายราคากระถางจานแหละ ต้นละสี่ร้อย ครับต้นละสี่ร้อย นะครับขอค่าส่งหกสิบก็ห้าต้นสองพัน ห้าต้นสองพัน <coughs> ก็ ก็ขอค่าส่งเท่าไหร่ ก็ขอค่าส่งเอ่อ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถอนกระถางจานก่อนพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวเห็นโขดก่อนเห็นโขดเพราะมันใหญ่มากมันใหญ่มากนะครับถ้าถ้าไปขึ้นปี๊บมันก็ขายได้แล้วอ่ะขายทิ้งขายแบบขายงี้ขายขายราคาส่งก็ได้ได้ต้นละห้าร้อยแล้วอ่ะแต่ขายหน้าร้านอยู่เจ็ดร้อยใช่ไหมเนี่ยกระถางอย่างเงี้ยไอ้กระถางปี๊บเนี่ยขายอยู่เจ็ดร้อยอ่ะ นะครับอันนั้น อันนั้นอยากได้ต้นเดียวสัก สักห้าร้อยอ่ะเพราะว่ามันใหญ่มาก มันใหญ่มากอืมแล้วก็ห้าต้นสองพันมันใหญ่มากเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันมันใหญ่มันใหญ่จริงมันใหญ่จริงเลยคือแบบมันแน่นแล้วอ่ะพร้อมที่จะขึ้นกระถางปี๊บแต่ว่า หนึ่งก็คือกระถางปี๊บเนี่ย มันยังไม่ยังมันยังเต็มเดี๋ยวเอามาทำรากใหม่นะครับเนี่ยกระถางปี๊บสวยๆเลยนี่ใครจะเอานี่ห้าต้นสองพันค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ ตะกี้ชุดหนึ่งกับชุดสองนี่ชุดสามเนี่ยห้าต้นสองพันเนี่ยนี่ ดูดิ ดู ของจริงเลยนี่สาม อันนี้อันไหนเอาเอาเอาที่ติดดอกเอาสี่นี่ เนี่ย เนี่ยห้าต้นสองพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยหรือใครจะเอาอันนี้ก็ได้เนี่ยหนึ่ง สองสาม สี่ห้าเนี่ยห้าต้นสองพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยอันนั้นของพี่มิโกะ นะครับแล้วอันไหนต้นของพี่มิโกะ หาไม่เจอ บางตัวจะเขียนชื่อไว้อย่างเงี้ย เนี่ยของพี่มิโกะจะเขียนชื่อไว้เห็นไหม ของพี่มิโกะจะถูกเขียนชื่อไว้ เห็นไหม เนี่ยของพี่มิโกะจะเขียนชื่อไว้ก็พี่มิโกะให้ส่งก็บอกนะครับไม้มันใหญ่ขึ้นเร็วมากก็อยากให้พี่มิโกะเร่งรัดส่งให้ผมหน่อยนะครับพี่มิโกะไปเอาไปเลี้ยงต่อเพราะผมจะได้ถ่ายไม้ ที่มันเต็มกระถางขึ้นมานะครับเพราะ กระถางผมมีจำกัดแล้วก็ที่ผมมีจำกัดครับพี่มิโกะรบกวน เอ่อจะให้ส่งไม้วันไหนเร่งรัดให้ผมหน่อยนะครับเนี่ยไม้มันใหญ่ขึ้นทุกวันเลยเห็นไหม นะครับแล้วค่าส่งมันแพงด้วยค่าส่ง โอ้โหค่าส่งนี่ มันต้นหนึ่งเกือบร้อยร้อยเข้าไปแล้วอ่ะนะครับ ก็รบกวนพี่มิโกะช่วยส่งให้เร็วหน่อยนะครับช่วยนัดนัดวันส่งทีนะครับเพราะว่าไม้มันใหญ่ขึ้นทุกวันอ่ะนะครับ ใหญ่ขึ้นทุกวันอ่ะเนี่ย มันจะ เนี่ยไม้มันใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วมันก็หนักขึ้นทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นก็มันมันอยู่แล้วก็ผมก็เอาไม้ใหม่ขึ้นมาขายไม่ได้ไง นะครับพี่มิโกะช่วยช่วยเร่งเร่งรัด เร่งรัดเวลาส่งให้ผมหน่อยนะเพราะมันมันจะเดือนแล้วมั้งมันจะอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยนะวันเนี้ยครับก็ฝากฝากพี่มิโกะด้วยนะครับช่วยช่วยเร่งรัดวันส่งให้ผมทีนะครับอันไหนต้นหว่าหาไม่เจอเขียนชื่อไว้แหละ ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูในในในคลิปว่า เพราะมันเยอะมันเยอะเนี่ยมันเดินหา บางบางตัวจะเขียนเขียนชื่อไว้ ช่างมันก่อน ผมอยู่ตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าเขียนชื่อไว้เรียบร้อยครับอันไหนไม่รู้จำไม่ได้แถวแถวนี้แหละ ต้นละแปดสิบครับ แปดสิบบาท แปดสิบสี่ต้นห้าร้อยไอ้ห้าต้นสี่ร้อย ครับเลือกดูได้ครับข้างในก็มี ครับตรงนู้นก็มีในโรงเรือนก็มีครับ ลูกค้ามาถาม <laughs> ครับก็เนี่ยครับสวยๆเยอะนะครับแล้วก็อันนี้ ไม้ อะไรนะครับ
ที่เป็นพวกเนี้ย
อันนี้เหรออันนี้ห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยหมดเลย
ครับถ้าไซส์ไซส์สามร้อยก็มีอยู่ข้างในมันจะเล็กกว่ากันหน่อยนึง
อ๋อจะเรียกการถูกลงมาอีก
อันนั้นสามร้อย อ่าถ้าถ้าพุ่มมันเล็กอ่ะจะถูกลงมันขายตามขนาดขนาดพุ่มอะครับ ชอบอะไรก็เลือกนี่แปดสิบ แปดสิบ อันนี้ใหญ่หน่อยห้าร้อยแต่ถ้าอันไหนไซส์กลางๆต้องสามร้อยข้างใน
เดี๋ยวแล้วไปดู
<laughs>
แล้วพวกนี้มันดอกดอกมันขึ้นตลอดไหม
ใช่ครับอันนี้คือเราให้ปุ๋ยขี้ไก่มันจะดอกมันจะหมุนอย่างเงี้ย
อ๋อ
สี่ห้าเดือนให้มันจะอยู่ได้ตลอดเลยครับ
ผัดผัดผัด
ชอบก็แวะเข้ามาดูอันไหนแวะเข้ามาดู
ครับผม
อันนี้ต้องแบบค่อยๆเดินดูเอาเลือกแบบปุ๊บเลยมันจะ
ใช่ใช่
มันต้องเลือกค่อยๆเลือก
ไปเดินดูรอบๆ
ครับครับ <laughs> ลูกค้าลูกค้ามานะครับขี่มอเตอร์ไซค์ชอบต้นไม้ นะครับนี่ไม้ใช้สองปี๊บนี่พันห้า มาใครสนใจนี่พันห้ามาโน่นนี่อีกนี่เนี่ยดิใหญ่ขนาดนี้นี่แดงตัวนี้นี่พันห้านี่ก็เล็กลดหลั่นลงมาแต่มันเป็นตอแบบนี้เป็นตอญี่ปุ่นน่ะแล้วทำเป็นทรงเนี่ยใครชอบไม้ทำแนวบอนไซอ่ะอืมทักมาโอ้ยอันนี้เนี่ยพอเครื่องปลูก ฝนตกเครื่องปลูก เขาเรียกอะไรซุดนะครับเนี่ยเหลืองนั่นก็สวยไม้สวยๆเยอะครับ ท่านใดสนใจนี่พันห้าสวยๆนี่แดงตัวนี้นี่ใหญ่มากๆนี่ขอพันห้าขาวล้วนนี่กับพันห้า นะครับแดง แดงมีมีแดงอุดมทรัพย์อยู่ด้วยเนาะ ไม่ใช่แดงอุดมทรัพย์เว้ย นี่เป็นสีของตอนะทำไมสวยจังนะครับนี่เป็นสีของตอแล้วก็มีอันนี้มันเป็นลูกไม้ตัวที่แต่ก่อนผมมีแต่ต้นอยู่ที่เฮียภาสันแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นลูกไม้สองชั้นที่กลีบดอกเป็นกำมะหยี่นะครับนี่ก็ขอพันห้า นะครับอันนี้ก็สวย นี่ นี่สวยมากเลยขอพันห้านะครับขอค่าส่งร้อยเดียวเหลืองตัวนี้นี่เป็นตอฮอลแลนด์สวยๆเลยเนี่ยขอพันห้าขอค่าส่งร้อยเดียว นะครับไม้สวยๆนี่ดู บางโตชอบแนวนี้อ่ะชอบแนวเนี้ยบางโตไม่ชอบแนวแบบบึมบัมเท่าไหร่บางโตชอบแนวเล่นรากนี่เปล่าสีชมพูตัวนี้สวยๆเลยพันห้าเนี่ยดูรากดิ เห็นแล้วก็มันก็โอ้โหมันมีเสน่ห์เนี่ยดูต้นนี้ใหญ่มากอันนี้ขอสองพัน สองพันอันนี้เป็นตัวแดงตัวนี้นะครับนี่ แดงสุขใจนะครับเนี่ยแต่รากนี่บึ้มบัมเลยนะครับ ครับสวยๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูไม้ถอนนี่บัวชมพูต้นนี้สวยมากนี่ทำไว้ทำต้นแม่ นะครับรากตัวนี้เป็นรอยเนี่ยรอยเห็นไหม มันโดนตอนนั้นโดนต้นมะม่วงล้มใส่ นะครับต้นมะม่วงใหญ่ที่บ้านเขาตัดเขาเขาลมพายุมันแรงมันล้มใส่ก็เลยต้องตัดนะครับนี่ก็เลยเป็นรอยเป็นแผลอย่างนี้ตลอดเลยก็ไม่ได้ขาย นะครับแต่ใครสนใจจะเอาก็เอาไปได้นะครับแต่ว่ามันไม้มันเป็นรอยนะเนี่ยมันรอยโดนต้นมะม่วงล้มล้มฟาดต้น นะเป็นบัวชมพูตัวดั้งเดิมเลยดอกตัวนี้นะครับแต่มันเรียบร้อยแล้วหายดีแล้วโขดสวยๆด้วยเลี้ยงแล้งแต่ก่อนเลี้ยงไม้จะให้เป็นโขดสีทองอย่างเดียว นะครับอันนี้เนี่ยกิ่งก้านย้วยนี่บ่งบอกเลยไม้นานไม้เก่าไม้เก่านี่ ใครชอบก็ทักมาอันนี้ก็สีชมพูตัวนี้ นะครับชมพูตัวนี้แล้วก็มีสีของตอแบบนี้ด้วย นะครับอันนี้ก็เก่าๆเก่าๆอีกต้นหนึ่งนะครับไม้เก็บ นะครับเดี๋ยวพามาดูอันนี้ อันนี้ ไม้ไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บก็มีเยอะนะครับใครสนใจก็ทักทายมาขอบคุณขอบคุณแม่ต้อยนะครับแม่ต้อยปู่อะไรนะปู่ปู่ อึ้งอ่ะปู่อึ้งปู่อึ้งนะครับขอบคุณมากๆเลยก็สั่งไซส์กระถางครึ่งปี๊บไป อะไรนะห้าต้นห้าต้นพันห้าบางโตขายถูกๆเลยต้นเดียวก็เท่าไหร่ห้าร้อยใช่ไหม อ่าต้นเดียวบางโตขายสี่ร้อยอ่าสี่ร้อยขอค่าส่งหกสิบ ห้าต้นขอพันห้านะครับขอค่าส่งก็หนึ่งร้อยนี่นะครับสั่งไปห้าต้นนะครับอันไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปดูใน list เลยเดี๋ยวมาถอนให้ นะครับแล้วก็ สั่งไซส์กระถางสองต้นห้าร้อยไปอีกสามหรือสี่ชุดนะครับสี่ชุดนี่ใครจะเอาเนี่ยสิบสอง สิบสี่สิบหกสิบแปดนะครับมีอีกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่มีอีกสี่ชุดนี่โคตรใหญ่ๆ เนี่ยดูดิ เป็นไม้ถอนนะครับเนี่ยโอ้โหอันนี้ชุดที่สิบสี่มันเยอะจังวะ สองสี่หกแปดต้นน่ะชุดที่สิบสี่ห้าร้อยหรูแล้วโขดขนาดนี้เนี่ยนะ นี่ตัวนี้โอ้ลูกไม้ตัวนี้สวยมากเลย มีลูกไม้ไปทุกต้นแหละครับเพราะเป็นไม้ถอนมาจากร้านข้างในเนี่ย มาจะเอามาจากร้านข้างในแล้วก็ถอนในชุดที่สิบหกนี่ใหญ่ นี่ดูโขดใหญ่มากนะครับนี่อันนี้ชุดที่สิบหกนี่มีเท่าไหร่มีหกต้น มีหกต้นแต่โขดจะใหญ่หน่อยนะครับนี่ ครับชุดที่สิบหก นะครับนี่สวยๆเลย นะครับนี่นะครับเป็นเป็นไม้ส่วนข้างในเนี่ยชุดที่สิบแปดมีกี่ต้นเนี่ย ต้องดูก่อนสอง สี่ หก เจ็ด นะครับมีเจ็ดต้นนะครับก็เป็นรอยเป็นอะไรนิดนึงไหมจากร้านข้างในนะสอง สี่ห้านี่อันนี้ใหญ่มาก อันนี้เหลืองราชัน นะครับอันนี้โอ้สามกิ่งสี่กิ่งเนี่ยเนี่ย ขายห้าร้อย ขายห้าร้อยหนึ่งสองสามสี่มีสี่ชุด มาใครรับเหมาทั้งสี่ชุดนี่ชุดหนึ่งก็ค่าส่งเป็นร้อยอ่ะ ชุดหนึ่งก็ห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบนะมั้งใครเหมาสี่ชุดก็ สี่ชุด อ่ะสี่ชุดขอพันเจ็ดมาค่าส่งสี่ชุดขอพันห้าขอค่าส่งสองร้อยแล้วกัน อ่าสี่ชุดนี้ขอพันห้าลดไปเลยห้าร้อย พูดง่ายๆซื้อสามแถมหนึ่งอ่ะขอค่าส่งสองร้อย โอ้ค่าส่งสองร้อยแน่ๆ ต้นมันใหญ่เห็นมันอย่างนี้เหอะโขดมันใหญ่ เนี่ยดูดิ เห็นมันอย่างนี้เหอะโขดมันใหญ่ นะครับเพราะว่ากิ่งมันยาวกิ่งมันยาวเลยอ่ะเนี่ยใครรับเหมาทั้งสี่ชุดขอพันห้าค่าส่งสองร้อยนี่เลิกคุยเลยนี่ง่ายง่ายๆเลยสวยๆเลยเนี่ยนะครับ อ่ะมาอันนี้ก็สามต้นห้าร้อยนะ ไม่ได้ <laughs> เครื่องปลูกหมดนะครับเนี่ยสามต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบ นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาเนี่ยไม้รอขึ้นกระถางเสียบแล้วเดี๋ยวรอขึ้นกระถางใหญ่ นะครับกระถางมันเต็มนะครับซื้อตอมาเสียบ อ่ะ มีไม้เอามาจากร้านข้างในสวยๆนะครับแล้วก็มีไม้อันนี้ นะครับไม้ที่ถอนเมื่อวานเนี่ยสองต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบเนี่ย อ่ายังอยู่เพียบเลยนะครับรอรอถ่ายขึ้นกระถางจานนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คืนนี้ก็ไม่พรุ่งนี้ก็ ก็คืนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะถอนเลยเนี่ยเดี๋ยวดิโขดใหญ่ๆอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะถอนขายต้นละสี่ร้อย เดี๋ยวค่อยบอกราคาแล้วกันยังไม่รู้ว่ายังคิดไม่ออกตอนนี้ ถ้าขายสี่ร้อย มันก็เท่ากับไอ้ต้นนี้ใช่ไหมมันก็ดูไม่ดึงดูด ถ้าขายสามร้อย มันก็น้อยไม่มันก็ถูกเกินไปโอ้โหว่าไม้ไซส์นี้สามร้อยบ้าแล้ว เขาขายส่งกันยังต้นละสี่สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยเลยขายส่งนาขายส่งนาซื้อสี่ห้าต้นอ่ะเขายังขายกันสามร้อยห้าสิบเลยต้นเดียวก็สี่ร้อยถ้าบางต้นเนี่ยแหละตลาดขายส่ง นะครับ ก็เดี๋ยวขายสักไม่น่าจะเกินสามร้อยห้าสิบหรอกสองต้นเจ็ดร้อยส่งฟรีอะไรประมาณนี้สองต้นเจ็ดร้อยเออประมาณนั้นนะครับเพราะว่าไม้มันเต็มกระถางมากนะครับเนี่ยเต็มเต็มกระถางนั้นเลย เห็นไหมเต็มกระถางหมดแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะถอนเลยเดี๋ยวจะถอน นะครับ ก็มีมีชุดที่เจ็ดนะครับ เจ็ดสิบสองสิบสี่สิบหก อ่าเจ็ดสิบสองสิบสี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับยังอยู่แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะไรเนี่ยยังอยู่นะครับใครสนใจไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วสองต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบโขดโคตรใหญ่ ดูดิชุดที่ยี่สิบเก้าโขดใหญ่มากโขดใหญ่มาก นะครับเนี่ยยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนี่ก็ใหญ่โคตรๆเนี่ยใหญ่โคตรๆนะครับเนี่ยนี่ที่ยังอยู่นะครับเนี่ยเนี่ย สิบสอง สิบสี่ใช่ไหมสิบสองสิบสี่ แล้วก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับเนี่ย ใหญ่มากๆเลยนะครับใครสนใจก็ทักทายมาแล้วกันนะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคน จะทำให้คุณนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการนานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ